นิ่งที่สุดไม่ใช่ว่า หันหน้า นะครับ
IMS รุ่นที่ 12 ซึ่งมีการแสดงมีชื่อว่า ดาวดวงนั้นขอเชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ
ที่ดีเอา เข้าไป ผู้ใดมีเรื่องอะไรถาม แบบไป มันง่ายได้กว่านี้นะ
กำลังสบายจะปรบมือท่าน พวกเรากำลังจะตายจะปรบมือท่าน พี่เฟรมนะครับพีรพงษ์เคนทรพักษ์นะครับ นามปากกาก็จะเป็นภูผาวัดประชานะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูไหนใครได้เคยได้ดูแล้วครับ ตอนนี้น่าจะ10 ล้านวิวแล้วนะครับ ใช่ ภาคแรกน่าจะ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ
เมื่อกี้นี้หลาย
อันแรกๆแต่ว่าทำไป 2-3 ปีนี่เราจะท้อแล้ว ไม่ถูกช่วงโควิดทีนี้ เขาก็จะดู YouTube กันทีนี้มันก็ขึ้นไปมันก็เป็นกระแสเทคนิครหัสให้เรากรอกใน YouTube เพื่อจะรับรายได้นะครับ ทำมาเรื่อยๆครับประมาณ 7-8 ปีแล้วทำช่องนี้มานะฮะ ตอนนี้คอนเทนต์เรื่องการสอนก็น่าจะมานะสอนเรื่องสอนคณิตหรือเปล่า
แล้วอย่าลืมคิดฮอดหมู่เฮาเด้อ
ปิดไปดาว
กูสู้ระบบมึง กลัวบ่คืออีกปากมึงมัน เชิญคนต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า มีความสามารถพิเศษบ่จ้า มีจ้าแสดงเก่งจ้า แสดงว่า acting เก่งเสียใจ ดีใจมาก เจ็บท้อง เจ็บท้องหลาย กูว่าแล้วว่าเด็กกูดม กฎข้อที่หนึ่งเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะ ปากจะแดงเกินไป เดี๋ยวเขาเอิ่นว่าเขาเป็นกะหรี่ของเฮา โอเคบ่โอเคตัวงาน
ก่อนนะเกาหลีจะเป็นแบบทำแบบเป็นตอนๆก่อนเคยดูเรื่องอะไรนะที่แบบ เรามีเน็ตไหมครับ เป็นแนวของให้คิดเองใช่ไหม นางเอกนั่งเฉยๆไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วก็เป็นถ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะ one shot น่ะรู้จักเข้าใจคำว่า one shot ไหม กดครั้งเดียวแล้วก็ จบเรื่องเลย ทุกวันนี้จะเป็นแบบนี้หมดนะฮะ
ขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันอกสติต้องมาไวกว่านี้ตั้งอก ยืดตัวตรงตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ ยืดตัวให้ตรงก่อนที่จะพบกับครูหนุ่ม ได้
ไม่ดีคือนั่งพิงฝาไปหน่อยนึงเถิดหน่อยดีไหมลูกเดี๋ยวจะหลับ หน้าตาก็ดีแล้ว กำลังมาเลยกำลังดีเลยเดี๋ยวคืนนี้ดีที่สุดเลยระหว่างที่ผู้ปกครองเรามาจะดีมากที่สุดนะครับเนาะนะครับช่วงนี้มีพี่ๆมายิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหมเมื่อกี้นี้จำชื่อพี่คนที่ยืนพูดตรงนี้ได้ไหมชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรครับที่มายืนตรงนี้เมื่อกี้ จริงเปล่าไหนพี่เฟรมยืนขึ้นหน่อยครับพี่เฟรมปรบมือขอบคุณพี่เฟรมให้ความรู้เยอะมาก เยอะมากสนุกแบบมีฮาสนุกมีรสชาติได้ดูนานๆหนังดีต้องดูนานๆหนังไม่ดีดูแป๊บเดียวเบื่อจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นวันนี้จะดีไม่ดีอยู่พวกเราครับนั่งตัวตรง
เรียน ท่าน คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง นักเรียน งาน IMS Family Night อย่างสุดยอดจริงๆเลยวันนี้เห็นผู้ปกครองที่จริงก็หน้าตาน่าจะเป็นพี่สาวของลูกๆนะ <laughs> ดูแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ในเป็นประธานดำเนินงานนะครับเก่งมากเลยนะอันนี้โอ้ต้องชื่นชมจริงๆ พัฒนาศักยภาพของนักเรียนในโครงการนี้ ที่จริงผมติดตามมาตลอดนะครับเพราะว่าส่งสาระเลย ก็เป็นส่วนหนึ่งมาร่วมหลายท่านเป็นคุณครูด้วยต้องขอชื่นชมในจิตอาสาความที่ท่านเป็นครูหรืออาจมี ฟังภาษาจีนนี่ก็ รู้สึกจะประทับใจด้วยแต่ฟังอาจจะไม่รู้เรื่องนะแต่ก็พอแล้วที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์คนหนึ่งก็จบปริญญาเอก ก็เรียนที่นี่แต่เรียนแค่ปีเดียวนะพอดีเขาไปสอบแพทย์ที่จุฬาได้อยู่ม.5 สมัยก่อนสอบเทียบม.6 นะการศึกษานอกโรงเรียนก็เป็นความภาค สมควรครับก็ขออนุญาตเปิดงาน IMS Family Night ณ บัดนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับ
ให้ท่านยังอยู่
ให้ได้ด็อกเตอร์ทุกคนนะ
ใครรับแล้วมานั่งเหมือนท่านนายกนะคะ
โอเคครับโอเคครับ
ของนักเรียนนะคะ ขออนุญาตแนะนำเครือข่าย ผู้ได้รับคัดเลือกไปผู้รับทุนการศึกษาแลกเปลี่ยนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ลูกชายของอาจารย์อลงกรณ์ ก็ไปรับจ้างเป็นบอยอยู่ที่อเมริกาค่ะแต่บอยมีเงินเป็นแสนส่งมาให้แม่ นะคะ Show you I want to tell everybody we have a big heart to show my
ฉันรักกาฬสินธุ์ฉันรัก K.P.S. and ฉันรัก ที่นี่ฉันรู้สึกมีความสุข I am very happy in Kalasin. Yes, these students are wonderful. They are เก่งมาก This is the best school and the most amazing students. They are happy and
แล้วกลับมาอย่างสง่างามนะคะ
อาจไม่เป็นตามพิธีการบ้างเป็นธรรมชาตินะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ซีเรียสนะคะ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ ท้อ ก็ฉันคือคนน้องเป็น ดาวที่เต็มฟ้า ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่ง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เมื่อดาวดวงนั้น ฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รู้ให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
大家好，我叫王子轩，我喜欢汉语音乐，我喜欢中国文化。 Evening, ladies and gentlemen. My name is Salanthorn Akharasetkan. You can call her. She is an academic working at home. My grandma, her name
Very nice. My introduce my
He is a businessman. May I introduce my mom? Her name is Ruchirada Lertsaphan. She is a sales.
มาสักเติมเต็มให้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเมื่อวานนี้ก็อยู่กันที่วัดหลวงปู่หนูอินแล้วก็วันนี้ก็ตั้งแต่8 โมง ไว เดือนนี้มีวันสำคัญก็คือวัน 3 10 10 เรื่องของสติทุกวันนี้สำคัญกรณีของลูกเราติดโทรศัพท์มาอยู่กับน้องเวลาออกมา present เนี่ยก็ปึ๊บพอ 2 3 4 12 13 ปรับแถวให้ตรง สติสำคัญนะครับทุกวันนี้ หลับตาที่ตัว เราจะได้กราบคุณพ่อคุณแม่เนื่องในวันปีใหม่ไทยดีไม่ดี ตัวเรียนครับฐานะยากจน แม่ก็ ไปรับจ้างเขาพ่อก็ตายตั้งแต่เด็กๆผมก็ไปรับราชการที่อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำที่มหาลัยราชภัฏมหาสารคาม ครับประวัติแล้วก็ได้ มันหมดบุญหมดจริงๆนี่แหละครับฝากไว้ อย่าแม้กระทั่งคิด
พ่อที่ไม่เป็นใบ้
มีพ่อมีแม่ อย่าเอาแต่ใจตัวเอง
พ่อที่ได้ยิน
ผมมีเงินผมมีบ้านหมอเอาไป แต่ชีวิตลูกผมต้องไม่ตาย กำลังใจที่ดีที่สุด
บางครั้งชีวิตก็เล่นตลก จนเราคาดไม่ถึง
กินข้าวก่อนสิลูก
ไม่ทันแล้วครับแม่เดี๋ยวไปทำงานสาย ไม่เคยคิดเลยว่าเงินแค่300 บาท จะ
โตมาจากน้ำใจ รักของแม่แส
มารดา ครูอาจารย์ ทั้งไว้ลูก กราบท่านกอดท่าน
หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินเรื่องราววุ่นวายซับซ้อน ขอพรใน
ครับลูกๆกราบเรียนเชิญข้างหน้ามาดามและคุณครูทุกท่าน รักเรา พนมมือไว้ ศิษย์ดีเพราะมีครู กราบครับว่าตามครู กรรมให้หนู หนูขอสัญญาว่า แต่นี้ต่อไป เงยหน้าขึ้นมาครับ แต่นี้ต่อไป หนูจะเป็นเด็กดี ของคุณพ่อ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นคนดี ของประเทศชาติ ตลอดไป กลุ่มนี้ยืนขึ้น อยู่หน้าครู2 3 4 5 6 7 8นั่งลง ขอให้พ่อครูแม่ครู ได้โปรดอโหสิกรรม ให้หนู กราบลงไปที่ตัก กอดดิ กอด กอดดิ ได้กระทำผิดไป ขอให้พ่อครูแม่ครู ได้อโหสิกรรมให้หนู หนูสัญญาว่า จะเป็นเด็กดี ของพ่อครูแม่ครูตลอดไป กราบ แล้วก่อนจะได้ห้ามชุดต่อไปแล้ว
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ได้โปรดประทานพร ให้ลูกๆนักเรียนโครงการ IMS ที่ได้กระทำกิริยาอันเป็นบุญแสดงกิริยากตัญญูกตเวทิตาแด่บิดามารดาผู้มีพระคุณและคุณครูผู้อบรมสั่งสอนกิริยาที่เขาได้ปฏิบัตินี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ขอได้โปรดค้ำชูเขาเหล่านี้นั่งอยู่ตรงนี้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญแม้นปรารถนาเจริญในหน้าที่การงานขอให้สมหวัง แม้นปรารถนาร่ำรวยเงินทองขอให้มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองและที่สำคัญแม้นปรารถนาความสุขในครอบครัวเครือญาติขอให้สำเร็จสมมุ่งมา่ปรารถนาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปและตลอดกาลด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
ท่านนายกที่เคารพไม่มีงานไหนที่ประธานจะอยู่ดูแลดูกิจกรรมของเด็กๆจนสิ้นสุดกิจกรรมตั้งแต่พิธีเปิดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ ดิฉันในนามหัวหน้าคณะทำงานในวันนี้นะคะดิฉันใคร่ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่มีส่วนเข้ามาเป็นส่วนขับเคลื่อน ระหว่างบ้านกับโรงเรียนเพื่อสื่อสารกันให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และถือว่าลูกๆใน2วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่พัฒนาทั้งจิตทั้งกายเมื่อวานหน้าตาหมองคล้ำกว่านี้วันนี้ก็หน้าตาสดใสกริยามารยาททุกอย่างดีขึ้นแล้วก็มีแววที่จะมองเห็นอนาคตทุกคน